ชู้ที่เป็นเพื่อน เจ็บกว่าชู้ที่เป็นใคร เพราะมันทำลายทั้งความรักและความไว้ใจในคราวเดียว ยามเช้าของหมู่บ้านโคกหนองว่า แสงแดดอ่อนส่องผ่านยอดมะพร้าว เสียงไก่ขันปลุกผู้คนให้ลุกขึ้นเริ่มวันใหม่ แสงตื่นก่อนฟ้าสางเหมือนทุกวัน เธอหุงข้าว ก่อไฟ ต้มน้ำ ล้างหน้าให้ลูกชายวัยเจ็ดขวบ ก่อนจะจัดสำรับอาหารง่ายๆ วางรอสามีกลับจากคอกวัว ชีวิตของแสงไม่หรูหรา แต่เป็นชีวิตที่เธอภาคภูมิใจ เธอขยัน อดทน และไม่เคยปล่อยให้บ้านขาดความอบอุ่น แม่ วันนี้กับข้าวอะไร ลูกชายถาม แกงผักหวานกับไข่เจียว กินเยอะๆจะได้โตไวๆ พ่อชอบไข่เจียวแม่ที่สุดเลย เด็กชายพูดยิ้มยิ้ม แสงยิ้มตาม ความสุขของเธอมักเป็นเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ ไม่นานมนัสก็เดินเข้าบ้าน เหงื่อซึมตามใบหน้า ชายร่างสันทัด หน้าตาซื่อๆ ไม่หล่อจัด แต่ดูเป็นคนพึ่งพาได้ เขาเป็นคนใจอ่อน ไม่ชอบมีปัญหากับใคร และนั่นคือสิ่งที่แสงคิดว่าเป็นข้อดีของสามี ตื่นเช้าทุกวันเหนื่อยไหม มนัสถาม เหนื่อยแต่ชินแล้ว แสงตอบ ถ้าไม่มีเธอบ้านคงไม่เป็นบ้าน พูดเหมือนจะชม มนัสหัวเราะ ก็ชมจริงๆ ในบ้านหลังนี้ยังมีอีกคนที่เข้าออกเหมือนญาติ ดาวเพื่อนสนิทของมนัสและเป็นเพื่อนบ้านที่แสงไว้ใจที่สุด ดาวเป็นหญิงโสด อารมณ์ดี พูดเก่ง ใครๆก็รัก เธอมักมาช่วยงานบ้าน ช่วยเลี้ยงลูก ช่วยทำนาในฤดูเกี่ยวข้าว จนชาวบ้านคุ้นชินกับภาพที่เธอเดินเข้าออกบ้านมนัสกับแสงโดยไม่ต้องเคาะประตู แสง วันนี้ฉันเอาข้าวเหนียวมาฝาก ดาวพูดเสียงใส เอาอะไรมาก็ได้ แต่อย่าลืมกินข้าวที่นี่ก่อนกลับ ก็คิดไว้แบบนั้นแหละ มนัสยิ้มเมื่อเห็นดาว วันนี้ไม่ไปทำนาเหรอ ไปตอนสายๆ ฉันแวะมาดูหลานก่อน ลูกชายแสงรีบวิ่งเข้าไปกอดดาวนะดาว วันนี้เล่นซ่อนแอบไหม เล่นสิ เดี๋ยวน้าชนะให้ดู ภาพนั้นดูอบอุ่นจนแสงไม่เคยคิดระแวง ในสายตาเธอ ดาวคือเพื่อน คือคนในบ้าน มนัสคือผัวที่ซื่อ ไม่กล้าแม้แต่จะเถียงเมีย ช่วงงานบุญหมู่บ้าน ดาวกับมนัสมักช่วยกันจัดของ แสงเห็นก็ไม่ได้คิดอะไร เพื่อนกันช่วยกันคือสิ่งที่เธอบอกตัวเองเสมอ แสง เดี๋ยวฉันไปช่วยดาวขนโต๊ะนะ มนัสบอก ไปเถอะ เดี๋ยวฉันดูครัวเอง ขอบใจนะ เรื่องแค่นี้ไม่ต้องขอบใจ ดาวหันมายิ้มให้แสง ถ้าไม่มีแสง งานบุญคงวุ่นวายกว่านี้ พูดเกินไป ฉันก็แค่ทำหน้าที่เมียบ้านนอกคนหนึ่ง เมียบ้านนอก แต่ใจใหญ่กว่าคนทั้งหมู่บ้าน คำพูดนั้นทำให้แสงหัวเราะ แต่ในแววตาดาวมีอะไรบางอย่างที่เธอไม่ทันสังเกต ค่ำวันหนึ่ง หลังงานบุญเลิก แสงพาลูกกลับบ้านก่อน มนัสบอกว่าจะช่วยเก็บของอีกหน่อย กลับดึกไหม แสงถาม ไม่นาน เดี๋ยวตามไป อย่าลืมกินข้าว ไม่ลืม แสงเชื่อคำพูดนั้นเหมือนทุกครั้ง แต่คืนนั้น มนัสกลับดึกกว่าปกติ เกือบเที่ยงคืน เขาเดินเข้าบ้านเบาๆ เหมือนกลัวใครปลุก ทำไมวันนี้กลับช้า แสงถามทั้งที่ยังงัวเงีย เก็บของนานคนไม่พอ ดาวกลับตั้งแต่หัวค่ำแล้วไม่ใช่หรอ มนัสชะงักเล็กน้อย อ๋อ เธอกลับก่อน แต่ฉันยังอยู่ แสงพยักหน้า ไม่ได้ถามต่อเพราะไม่คิดว่าจะมีอะไรให้ต้องถาม วันถัดมา ดาวมาอีกเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้แสงสังเกตว่าดาวไม่สบตาเธอเหมือนก่อน เป็นอะไรหรือเปล่า ดูเงียบๆ แสงถาม เปล แค่ปวดหัวนิดหน่อย ถ้าไม่ไหวก็กลับไปพักนะ ไม่เป็นไร ฉันอยู่ได้ มนัสเดินออกมาจากหลังบ้าน สายตาของเขากับดาวสบกันเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะหลบอย่างรวดเร็ว แสงเห็นแต่เลือกคิดว่าคิดมากไปเอง คืนนั้นแสงนอนมองเพดานบ้าน หัวใจไม่สบายอย่างบอกไม่ถูก แต่เธอก็ปลอบตัวเอง ผัวฉันไม่ใช่คนแบบนั้น เพื่อนฉันไม่ใช่คนแบบนั้น เธอไม่รู้เลยว่า สัญญาณเล็กๆที่มองข้ามกำลังเป็นรอยร้าวแรกของบ้านที่เธอรักที่สุด และบางครั้ง คนที่ทำร้ายเราได้ลึกที่สุด ไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือคนที่เราไม่เคยคิดจะระวัง
ลมยามเย็นพัดผ่านทุ่งนา กลิ่นฟางแห้งลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ แสงยืนมองพระอาทิตย์คล้อยต่ำจากหน้าบ้าน มือยังคงเด็ดผักใส่ตะกร้าเหมือนทุกวัน ชีวิตดูไม่ต่างจากเดิม แต่หัวใจกลับเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ มนัสกลับบ้านช้าขึ้นเรื่อยๆ คำว่าไปช่วยดาว เริ่มกลายเป็นประโยคที่ได้ยินบ่อยพอๆกับคำว่าไปทำงาน วันนี้ฉันจะไปช่วยดาวซ่อมรั้วหลังบ้านหน่อยนะ มนัสบอก ให้ฉันไปช่วยไหม แสงถามตามมารยาท ไม่ต้องหรอกงานผู้ชาย งั้นอย่ากลับดึก ไม่นานหรอกแป๊บเดียว แต่แป๊บเดียวของมนัสเริ่มยืดยาวออกไปทุกที ที่บ้านดาว รั้วไม้เก่าถูกพิงไว้ข้างหนึ่ง งานซ่อมเสร็จตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืด แต่ทั้งสองยังนั่งคุยกันอยู่ใต้ถุนบ้าน พี่แสงไม่บ่นหรอ ที่พี่มาช่วยหนูบ่อย ดาวถามเบาๆ ไม่หรอก แสงเขาไม่ใช่คนขี้ระแวง ก็ดีเนอะ มีเมียแบบนั้น มนัสหัวเราะ เธอก็เหมือนน้องในบ้าน ดาวยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นแฝงความรู้สึกที่ต่างออกไป น้องที่ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร บทสนทนาสองต่อสองเกิดขึ้นบ่อยขึ้น จากเรื่องงานกลายเป็นเรื่องชีวิต จากเรื่องชีวิตกลายเป็นเรื่องหัวใจ บางทีหนูก็อิจฉาแสงนะ ดาวพูดวันหนึ่ง อิจฉาอะไร เธอมีทุกอย่าง บ้าน ผัว ลูก แต่เธอก็มีอิสระ มนัสตอบ อิสระที่ไม่มีใครเลือกมันก็ว่างเปล่า คำพูดนั้นทำให้มนัสเงียบ เขาเริ่มรู้สึกผิด แต่ก็ยังไม่ถอย ดาวเริ่มมองตัวเองเทียบกับแสง เธอสวยกว่า ดูแลตัวเองมากกว่า เธอไม่มีภาระ ไม่มีลูก แต่กลับไม่มีตัวตนในสายตาใคร พี่เจอหนูก่อนแสง ทุกอย่างคงไม่เหมือนเดิม ดาวพูดทั้งที่รู้ว่าคำพูดนั้นไม่ควรมี มนัสรีบพูด อย่าพูดแบบนี้ เดี๋ยวคนอื่นได้ยิน พี่กลัวใครได้ยินหรือกลัวใจตัวเอง คำนั้นแทงใจมนัส เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินเลยเส้น แต่ก็ยังหาเหตุผลมารั้งตัวเองไว้ ในบ้านของแสง ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เริ่มสะสม มนัสเริ่มถือโทรศัพท์ติดตัว เริ่มออกไปคุยข้างนอกเวลามีสายเข้า เริ่มหงุดหงิดเมื่อถูกถามมากเกินไป ใครโทรมาหรอ แสงถาม ดาว มีอะไรด่วนหรือ ก็เรื่องงานบ้านนิดหน่อย คำตอบฟังดูปกติ แต่ความรู้สึกของแสงกลับไม่ปกติ เพื่อนบ้านเริ่มกระซิบ เห็นมนัสไปบ้านดาวบ่อยนะ ก็คงช่วยกันทำงาน แสงตอบด้วยรอยยิ้ม อืม ก็หวังว่าจะเป็นแค่นั้น คำพูดเหล่านั้นติดอยู่ในใจแสง แต่เธอยังเลือกเชื่อคำว่าเพื่อนกัน เพราะการเชื่อทำให้เธอยังมีบ้านให้ยืน คืนหนึ่ง มนัสกลับบ้านดึกอีกครั้ง ไปไหนมา คุยกับดาวเรื่องงาน ดึกขนาดนี้ เธอไม่มีใครเลยอยากให้ช่วยดู แสงเงียบ เธออยากถามต่อ แต่ก็กลัวคำตอบ ในอีกมุมหนึ่ง ดาวนั่งมองโทรศัพท์ ข้อความที่ส่งไปมนัสตอบช้าลง เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงช่องว่างระหว่างบ้านสองหลัง พี่ไม่คิดบ้างหรอว่าหนูจะรู้สึกยังไง ดาวพิมพ์ มนัสตอบกลับ อย่าคิดมาก เราเป็นเพื่อนกัน คำว่าเพื่อนทำให้ดาวหัวเราะทั้งน้ำตา แสงนั่งนับเงินในกล่องไม้เหมือนเคย แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความจน เธอเริ่มคิดถึงความมั่นคงของตัวเอง แม่ พ่อกลับดึกอีกแล้วเหรอ ลูกถาม พ่อทำงานอยู่ลูก พ่อไม่ค่อยเล่นกับผมแล้ว คำพูดนั้นทำให้แสงใจหาย เธอเริ่มรู้แล้วว่าความสนิทบางอย่างกำลังล้ำเส้น แต่เธอยังไม่กล้าเรียกมันว่าบาป ข่าวลือยังคงเบา เบาเหมือนลม แต่แรงพอที่จะทำให้ใจคนสั่น และบางครั้ง สิ่งที่ทำลายครอบครัว ไม่ใช่การทรยศในทันที แต่คือการปล่อยให้ความคุ้นเคยเดินเลยเส้น โดยไม่มีใครกล้าหยุดมัน
บ่ายวันนั้น ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก แสงเดินถือถุงข้าวสารกับกับข้าวเล็กน้อยออกจากบ้านไปทางท้ายหมู่บ้าน เธอไม่ได้ตั้งใจไปหาใคร เพียงแค่จะเอาของไปให้ป้าคำที่ไม่สบาย แต่ระหว่างทาง เธอกลับได้ยินเสียงคุ้นหูดังแว่วมาจากโรงนาเก่าหลังสวนยาง เสียงหัวเราะเบาๆ เสียงผู้ชายที่เธอจำได้ดีเกินไป แสงชะลอฝีเท้า หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เธอไม่อยากคิด แต่เท้ากลับพาเธอเดินเข้าไปใกล้ ใต้โรงนาไม้เก่า ม่านผ้าเก่าถูกดึงปิดครึ่งหนึ่ง และในช่องว่างนั้น ภาพที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเห็นกลับอยู่ตรงหน้า มนัสยืนอยู่ใกล้ดาวเกินกว่าคำว่าเพื่อน มือเขาวางอยู่บนไหล่เธอ ดาวก้มหน้าน้ำตาคลอ ร่างทั้งสองแนบชิดในความเงียบที่ไม่ควรเกิดขึ้น ถุงข้าวในมือแสงหล่นลงพื้น เสียงดังปึก ทั้งสองหันมาพร้อมกัน แสง มนัสหน้าเสีย ดาวสะดุ้งถอยหลังหนึ่งก้าว แสงยืนอยู่นิ่ง ไม่ร้อง ไม่กรีด ไม่ถามว่าทำไม เธอเพียงถามเบาๆแต่ชัด นี่คือเหตุผลที่กลับบ้านดึกทุกวันใช่ไหม มนัสรีบเดินเข้ามา ไม่ใช่อย่างที่แสงคิดนะ ฟังฉันก่อน ฉันกำลังฟังอยู่ เธอตอบเรียบ ดาวเริ่มร้องไห้ แสง ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจ แต่ยืนกอดผัวฉันอยู่ แสงพูดช้าๆ มนัสรีบแทรก มันเป็นแค่ช่วงที่ฉันเผลอ เราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้ แล้วมันเป็นแบบไหน แสง ฉันแค่สงสารดาว เธอเหงา ไม่มีใคร ดาวสะอื้น ฉันอยู่คนเดียวมานาน ไม่มีใครฟังฉัน ไม่มีใครเห็นฉัน แล้วฉันล่ะ แสงหันไปมอง ฉันไม่เคยฟัง ไม่เคยเห็นเธอสองคนหรือไง ความเงียบถาโถม มนัสก้มหน้า ดาวร้องไห้หนักขึ้น เธอรู้ไหม แสงพูดเสียงนิ่ง แต่แววตาแตกสลาย ฉันเชื่อใจเธอมากกว่าคนอื่นทั้งหมู่บ้าน ฉันไม่เคยระวัง เพราะฉันคิดว่าเพื่อนจะไม่ทำกันแบบนี้ ดาวสั่น ฉันแพ้ใจตัวเอง แสง ฉันไม่ได้คิดจะแย่ง แต่เธอก็เอา แสงตอบตรงๆ เอาทั้งผัวฉัน และความไว้ใจของฉันไป มนัสพยายามจับมือแสง เธอถอยทันที อย่าแตะฉัน แสง อย่าทำแบบนี้ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เธอส่ายหน้า คนที่ทำคือพวกคุณ มนัสเสียงสั่น ฉันผิดเอง อย่าโทษดาวเลย แสงหัวเราะเบาๆ ทั้งที่น้ำตาเริ่มคลอ ตอนอยู่กับเธอ โทษฉันว่าคิดมาก ตอนถูกจับได้ กลับบอกว่าเธอผิดคนเดียว เธอมองหน้าผัวที่อยู่กินกันมาหลายปี ผู้ชายที่เธอคิดว่าซื่อ แต่กลับซ่อนคมมีดไว้ข้างหลัง ฉันไม่โวยวาย แสงพูด ไม่ใช่เพราะไม่เจ็บ แต่เพราะฉันไม่อยากทำให้ตัวเองต่ำลงไปยืนในจุดเดียวกับการโกหก ดาวทรุดตัวนั่ง แสง ฉันขอร้อง อย่าบอกใคร ความจริงมันต้องบอก แสงตอบ มันจะพูดของมันเอง เธอหันหลัง เก็บถุงข้าวที่ตก แม้มือจะสั่น แต่หลังยังตรง มนัสเรียกตาม แสง ฉันจะอธิบายให้ทุกอย่าง เธอหยุดเพียงครู่เดียว ไม่หันกลับ บางอย่างไม่ต้องอธิบาย เพราะมันชัดเกินไปแล้ว แสงเดินออกจากโรงนา ผ่านสวนยาง ผ่านทางดินที่เธอเดินมานับไม่ถ้วน หัวใจเหมือนแตกเป็นเสี่ยง แต่เท้ายังพาเธอเดินต่อ คืนนั้นเธอไม่ถาม ไม่ร้อง ไม่ด่า เธอเพียงนั่งเงียบๆมองลูกหลับ และเข้าใจอย่างถ่องแท้เป็นครั้งแรกว่า ความจริงไม่จำเป็นต้องตามหา เพราะเมื่อถึงเวลามันจะเดินมาหาเราเอง และเมื่อมันมา สิ่งที่พังที่สุดไม่ใช่ครอบครัว แต่คือความเชื่อใจที่ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม แสงตัดสินใจแล้ว เธอจะถอยออกมา ไม่ใช่ในฐานะผู้แพ้ แต่ในฐานะผู้หญิงที่ยังรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองไว้ได้
ความจริงไม่ต้องใช้ปากคนเล่า มันเดินไปเองด้วยสายตาและความเงียบ หลังจากวันนั้น หมู่บ้านโคกหนองว่าก็ไม่เหมือนเดิม ข่าวแพร่เร็วเหมือนไฟลามทุ่ง ใครเห็น ใครได้ยิน ใครเดา ต่างเอามาต่อกันเป็นเรื่องเดียว ชื่อของดาวที่เคยถูกเรียกด้วยรอยยิ้ม เริ่มถูกเรียกด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป
และชื่อของมนัสที่เคยมีคนพึ่งพา กลับถูกเลี่ยงผ่านเหมือนไม่มีตัวตน เช้าวันหนึ่ง ดาวเดินไปซื้อของที่ร้านป้าสี บรรยากาศเงียบผิดปกติ เออ เอาน้ำปลาไหมลูก ป้าสีถามตามมารยาท เอาค่ะ ดาวตอบเสียงเบา อย่างอื่นล่ะ ไม่ค่ะ แค่นี้พอ สายตาจากโต๊ะข้างๆ มองมา เสียงกระซิบดังพอให้ได้ยิน ใช่คนนั้นไหม อืม คนนั้นแหละ ดาวก้มหน้ารีบจ่ายเงิน หัวใจเต้นแรง เหมือนถูกบีบทุกก้าวที่เดินออกจากร้าน ที่บ้านมนัสความเปลี่ยนแปลงชัดเจนไม่แพ้กัน งานรับจ้างที่เคยมีคนมาชวนเริ่มเงียบ บางคนที่เคยยิ้มทักกลับเดินเลี่ยง ช่วงนี้ไม่ต้องมานะมนัสลุงเพชรพูดตรงๆ ผมทำอะไรผิดหรือครับ ลุงเพชรเงียบ ก่อนตอบ เอาไว้ก่อนเถอะคำว่าเอาไว้ก่อน กลายเป็นกำแพงที่ไม่มีวันบอกว่าต้องรอนานแค่ไหน มนัสนั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียว มองถนนดินที่เคยเดินผ่านอย่างมั่นใจ วันนี้กลับรู้สึกหนักทุกก้าว แม้จะยังไม่ได้ก้าวไปไหน ดาวมาหาเขาในเย็นวันหนึ่ง ใบหน้าเธอซีด ดวงตาแดงก่ำ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ดาวพูดทันที ทุกคนมองฉันเหมือนคนผิด มนัสถอนหายใจ มันก็เป็นแบบนั้น แล้วฉันควรทำยังไง ฉันไม่รู้ คำตอบนั้นทำให้ดาวน้ำตาไหล พี่เคยบอกว่าจะไม่ทิ้งฉัน ฉันไม่ได้ทิ้ง แต่พี่ก็ไม่ปกป้อง มนัสเงียบ เพราะความจริงคือ เขาไม่เหลืออะไรให้ปกป้องใครได้อีกแล้ว ฉันจะย้ายออก ดาวพูด ไปไหน ไปที่ที่ไม่มีใครรู้จักฉัน แล้วเรา เราไม่มีอะไรตั้งแต่แรกแล้ว คำพูดนั้นเจ็บ แต่จริง ไม่กี่วันต่อมา ดาวเก็บของใส่กระเป๋าใบเดียว ไม่มีใครมาส่ง ไม่มีใครถาม หมู่บ้านที่เคยอบอุ่น กลายเป็นที่ที่เธออยู่ไม่ได้ ขอโทษนะดาว มนัสพูดกับดาวเป็นครั้งสุดท้าย ฉันผิดเอง ฉันก็ผิด แต่ความผิดของเรามันไม่เท่ากันแล้ว รถสองแถวเคลื่อนออกไป ทิ้งมนัสไว้กับความว่างเปล่าที่เงียบงัน หลังจากนั้น มนัสเริ่มเข้าใจคำว่า เสียใจ ไม่ใช่แค่รู้สึกผิด แต่คือการต้องอยู่กับผลของมันทุกวัน เขาเริ่มนึกถึงแสง นึกถึงบ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะ นึกถึงคำเตือนที่เขาไม่เคยฟัง วันหนึ่ง เขาตัดสินใจไปหาแสง บ้านหลังเดิมยังอยู่ แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม แสงกำลังซักผ้าอยู่หน้าบ้าน ลูกชายช่วยตากเสื้อผ้า ภาพนั้นนิ่งและมั่นคง แสง มนัสเรียก เธอเงยหน้ามอง ไม่ตกใจ ไม่โกรธ มีอะไร ฉันอยากขอโทษอีกครั้ง ฉันรับฟังแล้ว ฉันเสียทุกอย่างไปแล้ว นั่นคือผลของการเลือก มนัสก้มหน้า ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันโง่แค่ไหน รู้ตอนนี้ก็ดีกว่าไม่รู้เลย แสงตอบ เราจะเริ่มใหม่ได้ไหม แสงส่ายหน้าเบาๆ บางอย่างพังแล้วต่อให้ซ่อมก็ไม่เหมือนเดิม ฉันยังเป็นพ่อของลูกได้ไหม ได้ แล้วเป็นผัวล่ะ ไม่ได้ คำตอบชัด ไม่มีพื้นที่ให้ความหวังลวง ฉันจะดูแลตัวเองกับลูก แสงพูด ไม่ต้องสงสารฉัน ฉันไม่ได้ยืนอยู่ได้เพราะใคร ฉันยืนได้เพราะฉันเลือกไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำ มนัสน้ำตาคลอ ฉันเสียเธอไปแล้วจริงๆ เธอเสียตั้งแต่วันที่เธอเลือกโกหก เขาเดินจากไป คราวนี้ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีคำแก้ตัว แสงหันกลับไปหาโลก ยิ้มบางๆ แม้เหนื่อย แต่ไม่อ่อนแอ เธอเริ่มจัดการเงิน เริ่มวางแผนชีวิต ปลูกผัก เลี้ยงไก่ รับจ้างเล็กๆ น้อยๆ ไม่รวย แต่พออยู่ เพื่อนบ้านบางคนเริ่มกลับมาทัก ไม่ใช่เพราะสงสาร แต่เพราะเคารพ แสงเก่งนะ ไม่ได้เก่งหรอก แค่ไม่อยากล้ม เธอรู้แล้วว่า บาปที่ทำกับเพื่อนไม่เคยจบแค่สองคน มันกระทบทั้งหมู่บ้าน ทั้งชีวิต และทั้งใจ แต่สำหรับเธอ การตั้งหลักใหม่ ไม่ใช่การหนี คือการยืนให้มั่น เพื่อไม่ให้ความผิดของใคร มาทำลายชีวิตที่เหลือของเธอและลูก
ฤดูฝนปีนั้นมาเร็ว ทุ่งนารอบหมู่บ้านโคกหนองว่าเขียวชอุ่ม ลมเย็นพัดผ่านต้นข้าวอ่อน เสียงกบเขียดร้องรับกันยามค่ำ ชีวิตของหมู่บ้านดูเหมือนกลับมาเป็นปกติ แต่สำหรับบางคน ความปกติไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แสงยืนถอนหญ้าอยู่กลางนา มือเปื้อนดิน แต่แววตานิ่งกว่าที่เคยเป็น ตั้งแต่วันที่เธอเลือกถอยออกมา ชีวิตไม่ได้ง่ายขึ้นทันที แต่ก็ไม่หนักเหมือนวันที่ต้องทนอยู่กับคำโกหก เธอตื่นเช้า ทำงาน เลี้ยงลูก ปลูกผัก เลี้ยงไก่ รับจ้างเล็กๆ น้อยๆ เงินไม่มากแต่พอใช้ หัวใจไม่ฟูเหมือนคนมีคู่ แต่สงบกว่าคนที่ต้องคอยระแวง ลูกชายวิ่งมาหา แม่ วันนี้ครูชมผมด้วย ชมเรื่องอะไร ครูบอกว่าผมขยันเหมือนแม่ แสงยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ต้องอวดใคร แต่มั่นใจในตัวเอง เย็นวันหนึ่ง มนัสเดินเข้ามาในชีวิตเธออีกครั้ง รูปร่างซูบลง เสื้อผ้าเก่า แววตาไม่เหมือนชายที่เคยมั่นใจ
แสง เธอเงยหน้ามอง มีอะไร มนัสยืนเก๊ๆกังๆ ฉันมาขอคุยด้วยได้ไหม พูดมาเถอะ ฉันอยากขอโทษอีกครั้ง แสงนิ่ง ไม่ปฏิเสธ ไม่เชื้อเชิญ ฉันผิด มนัสพูดเสียงสั่น ฉันคิดถึงบ้าน คิดถึงลูก คิดถึงเธอ แล้ว แสงถาม ฉันอยากเริ่มใหม่ คำว่าเริ่มใหม่ลอยอยู่กลางอากาศ หนักพอจะกดหัวใจคนฟัง แต่แสงไม่หวั่นไหว เริ่มใหม่ในฐานะอะไร เธอถาม ผัว ของเธอ แสงถอนหายใจยาว มนัสฉันให้อภัยเธอได้ ดวงตาเขาสว่างขึ้น จริงหรอ ให้อภัยในฐานะมนุษย์ แสงพูดต่อ แต่ไม่ใช่ในฐานะเมีย มนัสหน้าเสีย ทำไม ฉันเปลี่ยนแล้วนะ ฉันเชื่อว่าเธอสำนึก แต่ฉันไม่เชื่อว่าใจฉันจะกลับมาเหมือนเดิม เขาพยายามเข้าใกล้ เรามีลูกด้วยกันนะ ใช่ ฉันตอบ และฉันไม่เคยตัดเธอออกจากการเป็นพ่อ แต่การเป็นผัวกับการเป็นพ่อมันไม่เหมือนกัน มนัสเงียบ น้ำตาคลอ ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ แสงมองตรงไป แต่ฉันอยู่ได้โดยไม่ต้องมีผัวที่ทำลายฉัน คำพูดนั้นไม่ได้ดัง แต่คมพอจะตัดทุกความหวังลวง ฉันเลือกความสงบ เธอพูด เลือกศักดิ์ศรี และเลือกไม่ยอมให้บาปของใคร มาทำให้คุณค่าของฉันต่ำลง มนัสก้มหน้า ฉันเสียเธอไปแล้วจริงๆ เธอเสียไปตั้งแต่วันที่เธอหักหลังทั้งเมียและเพื่อน เธอไม่ได้ด่า ไม่ได้ซ้ำ เพราะเธอไม่จำเป็นต้องทำ ดูแลตัวเองดีๆ นะ แสงพูด และดูแลลูกในส่วนของเธอ ฉันไม่โกรธ แต่ฉันไม่ย้อนกลับ มนัสพยักหน้า ยอมรับความจริง แม้จะเจ็บ เขาเดินจากไปช้าๆ ครั้งนี้ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีคำขอร้อง แสงมองตาม หัวใจไม่สั่น ไม่เจ็บเหมือนที่คิด มีเพียงความโล่งที่ไม่ต้องแบกอดีตไว้บนบ่าอีก หลายเดือนต่อมา ทุ่งนาเขียวเต็มผืน แสงยืนอยู่กลางนา ลูกชายวิ่งเล่นใกล้ๆ เสียงหัวเราะใสๆลอยไปกับลม เธอไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีชีวิตใหม่หรูหรา แต่เธอมีชีวิตที่ไม่ต้องก้มหน้า ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องแย่ง เธอชนะ ไม่ใช่เพราะใครแพ้ แต่เพราะเธอชนะใจตัวเอง